สบายดีทุกคนพบกับข้าพเจ้าเราคิดปากลายอินดีอ่ามื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาใส่กระแตบหนูเออกระแตบหนูพุกเนาะพ่อแม่เนาะ
อืม
นี่กำลังแบบจะใส่กระแตบนี่นะกระแตบก็จะประมาณนี้ เออนี่ประมาณนี้ กระแตบหนูพุกจะประมาณนี้ คันคันว่าอยู่ลาวก็เอิ้นว่ากระแตบแต่อยู่ไทยนี่เอิ้นว่ากับดักแหละพ่อแม่
อืม
แต่ว่ากับดัก
ดักเนาะ
เออ กับดักหนู ใส่ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะงางนึงขึ้นแล้วก็ นี่ใส่ขัดไป
เดี๋ยวก้มกัน
กงหน่อยนึงแล้วก็เอาอันนั้นใส่มันใส่บัดนี้นะ จ้ะประมาณนี้
ชนลึกก็ บ่อยากลั่นกันเนาะ
โอเคเนาะเพราะว่าใส่ใส่เล็กไล่กับบ่อยากลั่นเพราะว่าใส่มันมิ่นนิดนึง ใส่มีนิดนึงเนาะมันอยากลั่นนี่ เอาแล้วแล้วเนาะล่างนี่เนาะ โอเคแล้วแล้วล่างนี่เราก็จะไปต่ออีกเลยนี่ นะไปต่ออีกนี่เดี๋ยวล่างนี้แล้ว กำลังใส่ล่างที่สองเออ กำลังตีใส่ล่างที่สองนี่ก็ได้ใส่กระเทียมหนูประมาณโมงเอ่อสิบโมงสิบเอ็ดโมงเราจะใส่สิบเอ็ดโมงแล้วเออ สิบเอ็ดโมงปลายนิดนึงเราจะใส่กระเทียมหนู มันนี่ก็ได้โอเคเราจะ ประมาณนี้เนาะเราจะเอา ผ้ามันออกก่อน อันนี้คือกระแตบหรือว่ากับดักหนู จะประมาณนี้ เออนี่เนาะ ใส่กระแตบนำกันเด้อแล้วก็ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้เลยเพราะว่าช่องเราก็เจ็ดร้อยสี่สิบปลายกว่าคนแล้วในอีกอันน่ะสองร้อยปลายก็ฮอดพันคนฮอดพันคนก็คือว่ามันจะแบบมีการเปิดสร้างรายได้แล้วก็คือว่าจะได้เงินจาก YouTube เนาะให้ทุกคนนั้นรับชมนำกันนี่แหละกำลังกำลังใส่อันนี้พ่อเนาะนี่พ่อแม่นี่นี่จะประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เอาอีกไปล่างมาไปล่างที่หาบัดนี้ทุกคนไปนำกันเลยไปย่างไปนำกันบัดนี้โอเคคุณเนาะย่างไปอีกเนาะนี่บ่โอเคโอเคคุณบ่ย่างคุณบ่โอเคย่างไปก่อนบัดนี้ทุกคนย่างไปใส่ไปใส่นำกันย่างย่างไปเอ้ยก็ยากยากแต่ก็เพราะว่าเป็นส่วนมันต้นเราย่างไปยากยากนิดนึงทุกคนเป็นส่วนมันต้นมันยากยากนิดนึงกำลังใส่ลังที่หาทุกคนนี่ลังที่หานี่เขาว่าม่านเลยลังที่หานี่ลังที่หนึ่งที่สองที่สามกะลังที่สี่ก็ม่านคือกันเออ <laughs> ม่านคือกันหมด <laughs> เอามายอกก็ซื้อจะประมาณนี้กำลังใส่ประมาณนี้เนาะทุกคนกำลังใส่ประมาณนี้ใส่กระแตบกระแตบหนูเอิ้นเอิ้นอีกอย่างนึงว่ากับดักหนูเอออีอันอีสานว่ากับดักหนูเด้อีสานเขาว่าดักหนูมื้อนี้กะมานน่ะบ่คุณแม่มื้อนี้
มานอยู่มื้อ
โอเคเขาผ่านว่า กะมานมื้อนี้มานก็จัดไปมื้อนี้โอเคนี่เนาะ
ของหลายเนาะ
โอ้มื้อนี้ของหลายนี่ประมาณนี้เนาะของหลายซั่นกะมานนี่เพิ่นว่าไปย่างไปต่อเฮากำลังใหม่เออมานอยู่เพิ่นว่ากะมานไปต่อเลยย่างไปย่างเพิ่นกำลังย่างไปโอเคเลยประมาณว่าเราจะ
ก็ใส่มันเห็นดี
นี่ โอเคมันเห็นดีขาวๆอันนี้หางแล้วก็หางกระแตบแล้วก็นี่เนาะวิธีใส่จะประมาณนี้ทุกคนบ่ฮู้เด้ใส่จั่งใดจั่งใดประมาณนี้วิธีใส่ก็ได้
ผมโต
อืมนะคิดว่ามันต้องได้ห่มได้เพิ่นว่าห่มหน่อยนึง
อืม
โอเคบ่
โอเค
โอเคคือว่าแล้วเนาะลังที่เจ็ดที่แปดแล้วเด้เนาะเจ็ดบ่ที่เจ็ดเนาะลังที่เจ็ดที่ว่าแล้วไปท่านผู้ชมที่เจ็ดแล้วบัดนี้บัดนี้เราจะตัดไปแปะลังที่สาวสาวปลายเลยท่านผู้ชมอ่ะไปนำกันรับชมกัน โอเค โอเคเนาะ บนนี้ก็คือว่า คักบนนี้คือว่าคักกว่าหมู่ในบนนี้ที่เราใส่มามีแต่บนนี้คือว่า เป็นตาลุ้นเนาะ
เป็นตะลุน
บนนี้คือว่าเป็นตาลุ้นนำกันเลยนี่นะ
เหลี่ยมเลยคลอง
บนนี้โอ้ของเหลื่อมขนาดนี่ เราจะมานำกันสามคนเลย ผู้หนึงก็จะใส่อยู่พุ่นเนาะแล้วก็ สองคนอยู่นี้ใส่อยู่นี่เนาะ โอ้นี่เนาะ คักเลยเนาะบ่นี้เนาะ
อืม
อ่าคักๆๆเรียบร้อยแม่นบ่
ร้อยเลย
เรียบร้อยโอเคใส่แล้วก็ย่างไปใส่พุ่นแหละใส่ไปติ๊กๆใส่จนกว่าจะสุดพุ่นเลย ใส่ไปคลิปก็อยากยาวเด้อเด้อพี่น้องปองฝ่ายเลยพี่น้องเฮา คลิปก็อยากยาวแด่แล้วก็คือว่าแหละก็รับชมกันให้มันครบ ให้มันสุดเออให้มันสุดคลิปเลยประมาณสิบปลายนาทีคลิปของเฮานี่ อนุสมประมาณนี้ย่างไป ย่างไป สิอย่างเดียวเขาบ่ได้เอาเอาไฟ แบบนั้นมาไฟหยังก็เขาเอิ้นว่าไฟ แอล อี ดี เออ แอล อี ดี มานี่ไฟสายพี่น้องเอ้ยไฟสายหรือไฟโคมนั่นเองเข้ามาให้ก็ได้ นี่ก็อยากน้อยนิดนึง ไฟก็บ่แห้งปานใดขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชม หลาย ประมาณนี้ เนาะกำลังสิใส่นี่ โอเคเลยแม่นบ่
อืมตัวนี้ก็ได้
โอเคตัวนี้ก็คือว่าโอเคเลยท่านผู้ชม โอเคตัวนี้โอเคเลย อ่านี่แห้งคักเนาะ
อืม
คักกว่าเก่าท่านผู้ชมนี่เกลี้ยงขนาดใดเว้ยนั่นสนูนี่วิธีสนูเราต้องเบิ่งหอมมันแล้วก็เบิ่งแบบมันเที่ยวบ่มันมักมากินหั้นกินนี้บ่เราจึงใส่ได้เด้อท่านผู้ชม เราจะใส่แบบคือคือจะได้ก็ใส่จั่งซี้บ่ได้ บ่ได้ใส่ใส่กระแตบหนูใส่กับดักหนูนี่บ่ได้ อย่าใส่แบบนี้โอ้นี่ เกลี้ยงๆเอาใส่แล้วเราต้องเบิ่งหอมมันดีๆ ใส่กับดักหนูโอ้คักๆมันจักสองเบิ่ง เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อรับชมนำกันเลย จั่งใดเห็นแล้วบ่
ตัวนี้ใส่บ่ได้
เห็นบ่เขาจะมาสามคนเนาะ
ตัวนั้นมันหาย
เออ
โอ้
โตอันนั้นเกาะโตได้เกาะ
ดีเนาะ
เออโตโตลีนโตใส่อันนั้นหายว่าซั่นบ่ยาก
นี่
โอเคนี่เนาะ จะใส่ตัวนี้เนาะมาสอบเบิ่งอยู่ นี่ใส่กับดักหนูจะประมาณนี้
คือบ่มีลักเลยตัวเนี้ยเนาะ
อืมเอาผมมีแล้วแล้วก็คันว่าใส่กับกระดักหนูเราจะเสียบรากไว้ได้นะท่านผู้ชมมือบ่คือแบบมันถึกตัวยาวแบบมันจะ ลากไปเลยได้แม่นบ่พ่อแม่
อืม นี่แหละที่ลากเลย
โอเคเนาะแบบว่ามันจะลากไปเลยได้บางเทื่อฮึกตัวยาวนี่ฮึกแบบว่าบ่ฮึกที่หนูเด้อเพิ่นกะในก็ฮึกบ่พ่อแม่
นึกว่า
นี่บางเทื่อกะในก็ฮึกกะหอกก็ฮึกหั้นน่ะมันจะลากไปเลยบ่เห็นเลย กับดักหนูจะเสียเลยเด้อบางเทื่อโอเคไปเอาตัวมาท่านผู้ชม อีกลังหนึ่งก็หมดบ่พ่อแม่
นั่นแหละ
โอเคเนาะนี่ยี่สิบห้าลังก็เฮาใส่มาประมาณหม้องยี่สิบปลายลังแล้วยัง
สามห้าลัง
ยี่สิบ สองหลังเออเฮาหั่นใส่สองหลังท่านผู้ชมเฮาใส่สองหลังแล้วยังเหลืออีก สามหลังก็หลังที่หนึ่งก็ใส่บ่ได้อีกหลังหนึ่งใส่บ่ได้เนาะ นี่ใส่ประมาณนี้เนาะ
นั่นแหละ
อีกหลังหนึ่งแม่นบ่
โอ้ยโอ้ย
โอเคนี่อีกหลังหนึ่งเนาะยังหลังสุดท้ายท่านผู้ชม คือว่าหลังสุดท้ายคือเอิ้นว่าม่านก็หลังสุดท้ายนี่ นี่อีกหลังหนึ่ง ไป หลังเนาะป้าลงใส่บ่แม่น คือว่าคักแท้ว่ะบอนมันคือว่า เป็นตาคักแท้ เห็นบ่
อืม
บ่ใส่แค่นั้นบ่
เปิดเลยเนาะ
โอเคโอเคเอานี่อันนี้คือหลังสุดท้ายท่านผู้ชม นี่หลังสุดท้ายเด้อนี่เด้อ
ของโคนนี่เนาะ
อืมคือเอิ้นว่าคันคันเป็นเพลงอะสุดท้ายไอ้ขอเออขอบนขอหยังขอเอาหนูท่านผู้ชม <laughs> ขอเอาหนูเออ นี่คือหลังสุดท้าย เราจะใส่ แล้วก็คือว่าคลิปของเรานั้นถือว่าก็ใกล้จะสุดแล้ว สุดเฉพาะมาใส่ได้เออมายามนี่ ก็มีคลิปต่างหากอีกนี่คลิปใส่ต่างหากท่านผู้ชมแล้วก็ คือเขาเอิ้นว่า E เอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งนี่ตอนมาใส่ อี พี สองนี่ก็ มายามเออ อี พี สองนี่ก็ตอนมายาม
โอเค
หมดเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละหมดละ
วันนี้โอเคของเราก็หมดท่านผู้ชม มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ท่านผู้ชมเอ้ยมันจากมือเด้ มาโอเคนี่ เขาจะตัด เขาจะตัดแล้วกกอันนั้นไว้ กกกล้วยไว้เอาไว้ไม้เด้ อ่ะท่านผู้ชมมักลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอขอบใจหลายๆท่านติดตามช่องของเฮาจนฮอดเจ็ดร้อยป้ายยังเหลืออีกสองร้อยป้ายเดียวฮอดพัน Subscribe ละ คันฮอดพัน Subscribe เนี่ยโอ้ยภูมิใจสุดๆเลย นี่นะตัดไปโอเคไปเฮากลับพ่อแม่ โอเค นี่นะโอเคโอเค